มีการรวบรวมข้อมูลจากยี่ไฉนะครับยี่ไฉเนี่ยเป็นสำนักข่าวจีนนะครับในช่วงวันหยุดชาติจีนที่ผ่านมานะฮะวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าประชาชนจีนแผ่นดินใหญ่หรือ visitor นะครับผู้ไปเที่ยวอ่ะนะฮะก็มีการไปเที่ยวที่ฮ่องกงนะจากแผ่นจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยวิ่งไปหาฮ่องกง เก้าแสนแปดหมื่น คนนี่คือตัวเลขจากยี่ไฉนะภายในห้าวันที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าฮ่องกงก็ยังทำสถิติไอ้เรื่องพวกนี้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ถึงแม้ว่าจะ down ๆไปบ้างแต่ว่ายังเป็น destination นะครับของหลายๆคนที่วิ่งไปที่ฮ่องกงไปเที่ยวธุรกิจหนึ่งเลยที่ฮ่องกงเนี่ยได้รับผลกระทบเลยคือธุรกิจโรงแรมนะฮะทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นรู้ไหมถ้าใครไปฮ่องกงจะรู้เลยว่าโรงแรมมันแพงทีนี้พอมันแพงใช่ไหม transportation นะจากเซินเจิ้นวิ่งไปฮ่องกงเนี่ยช่วงนี้มันสะดวกมากขึ้นนะเราจะเห็นคนที่เป็นจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยแหละวิ่งจากจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยไปฮ่องกงตอนเช้าแล้วตอนเย็นกลับเราจะเห็นแบบนี้เยอะนะฮะไม่ค่อยค้างคืนนะสมัยก่อนเนี่ยต้องค้างคืนนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องค้างคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งนะที่มีอีเวนต์นะฮะหลายๆครั้งที่มีอีเวนต์มีอะไรต่างๆแล้วโรงแรมมันไม่เต็มนะแล้วก็มาลดเอาคืนสุดท้ายเนี่ยอันนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งที่ฮ่องกงงั้นตัวเลขที่บอกว่าจะไปประมาณห้าวันเนี่ยหนึ่งล้านคนเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจภาคโรงแรมมากนักนะฮะอันนี้คือที่ฮ่องกงนะฮะ